เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival นะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาเล่นเกม ARK นะครับ ผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนนะครับ อยากจะรู้กันมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่เวอร์ชัน259 นะครับ แล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยตอบโจทย์ทุกๆคนได้อย่างดีนะครับ แล้วก็เข้าใจง่ายด้วย ผมก็เลยจะขอพูดแล้วก็อธิบายแบบละเอียดเลยนะครับ ตอนนี้ใครที่อยากจะปรับคูณนะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage หรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันขึ้นน้อยอะไรแบบเนี้ย ก็จะได้รู้ใน part นี้เลยนะครับ โอเคนะครับลำดับแรกก็เริ่มที่ host นะครับ local นี้ก่อนเลยก็จะมีให้เลือกนะครับเยอะแยะมากมาย สำหรับใครที่อยากจะเล่น single player ก็จะเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็ mod ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวบนอันนี้ อันนี้คือ active mod นะครับ คือ mod ที่เราใช้ปัจจุบัน ส่วนในนี้เนี่ยคือ mod ที่เรา subscribe มานะครับ โอเค ก็เดี๋ยวอธิบายในส่วนของการปรับตั้งค่าก่อนเลยดีกว่า ให้เข้ามาที่หน้าของ Advanced นะครับ อันนี้เลยสำหรับใครที่อยากจะเพิ่มค่าพลังใช่ไหม เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมมันอัปเดตแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ อันไหนที่ไม่เกี่ยวผมก็จะข้ามไปเลยนะ เดี๋ยวเลื่อนลงมาก่อน โอเคมาหน้านี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอัตราการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็การ mate แล้วก็การฟักไข่นะครับผม อันแรกตัวนี้เนี่ยเป็นการ mate นะครับ ผมจะเซตไว้ที่ 100%ส่วนที่ 2 ตรงนี้ก็จะเป็น Egg Hatch Speed นะครับ ก็เกี่ยวกับ speed ของการฟักไข่นั่นเอง แล้วก็อันที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็นการเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ผมตั้งไว้ที่ 30 มันจะได้ไม่ช้าเกินไปสำหรับใครที่เล่นอยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องตั้งเยอะเหมือนผมก็ได้ครับ ผมไม่อยากจะให้คลิปเนี่ยมันอยู่กับการเลี้ยงไดโนเสาร์มากเกินนะครับ ก็เลยปรับเยอะนิดนึง โอเค นี่คือในส่วนของการฟักไข่นะครับ แล้วก็ไอ้พวก cuddle อะไรพวกเนี้ยก็จะเกี่ยวกับการ want care ประมาณว่าการเอาใจใส่นะครับพวกไดโนเสาร์ก็จะมีการตั้งค่าหลายแบบเลยนะครับ ก็ลองไปปรับกันดูแล้วกันเพราะว่าไอ้ส่วนนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลองเล่นทีนะครับ ไม่รู้ว่าแบบไหนนี่เร็วหรือว่าช้ายังไงนะโอเค ทีนี้ก็มาดูในส่วนของค่าพลังกันเลยดีกว่านะครับ Wild Dino Stat ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอัตรานะครับ ค่าพลังของพวกไดโนเสาร์ป่าทั่วไปนะครับ ตอนนี้ปรับไว้ที่ 1 หมดเลยครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับพื้นฐาน แต่รู้สึกว่าใน Official Server เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะวิ่ง 0.5 หรืออะไรสักอย่างนะครับ มันจะไม่ได้วิ่ง 1 นะ โอเค แล้วก็ไดโนเสาร์ที่เรา tame นะครับ ก็คือตัวที่เราจับมาได้เนี่ย ก็คืออันนี้เลือดนะครับ ผมตั้งไว้ที่ 50 แล้วก็ stamina ที่ 3 นะครับ คูณ 3 ส่วน damage เนี่ยคูณ 20 อันนี้คือกรณีของเซิร์ฟหลักนะครับ เซิร์ฟอื่นก็จะน้อยกว่านี้ เซิร์ฟหลักเนี่ยจะมีการปรับตั้งค่าที่มากที่สุดนะครับ แล้วก็อันล่างตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ อันนี้คือเดิมๆของมันเนี่ยมันมาแบบนี้ อันนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับ ให้เราดูในส่วนของหน้านี้ก็พอแล้ว หน้านี้คือไดโนเสาร์ที่เราจับมาแล้วก็การอัพค่าพลังนะครับไดโนเสาร์ที่ tame แล้วคือตัวนี้ ส่วนอันนี้ไดโนเสาร์ป่า ใครอยากจะให้ไดโนเสาร์ป่าโหดๆเนี่ยก็สามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ เพิ่มให้มันโหดขึ้นได้ แต่มันก็จะทำให้เกมเนี่ย ดูแล้วยากขึ้นประมาณนั้น โอเค อย่างอื่นผมคิดว่าคงจะไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะครับ ทีนี้ลำดับต่อไปนะครับ ในส่วนของ Player นั่นเองครับผม ก็เลือดนะครับผมตั้งไว้ที่ 3 นะครับ น้ำหนักคูณ 3 damage คูณ 2 นะครับ speed คูณ 2 แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นอัตราส่วนของ Fortitude นะครับ คูณ 10 อยู่ โอเค น่าจะใช่มั้ง นี่ไง Fortitude โอเค อันนี้ใช่ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ก็คงจะกระจ่างเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยจะปรับยังไงดีให้มันแบบค่าพลังโหดๆหน่อยสนุกสนุก ผมแนะนำว่าให้ปรับแบบสมดุลที่สุดดีกว่า เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเกม ARK เนี่ย ใน part แรกๆ ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับ ทุกอย่างนี่ตาม Official Server เพิ่งจะมาเพิ่มใน part หลังๆนะครับ เพื่อเพิ่มเติมความมันอะไรประมาณเนี้ย โอเค แล้วก็อันนี้มี Engram ด้วยนะครับ ใครอยากจะปิดจะเปิดอะไรก็น่าจะทำได้มั้ง ใช่หรือเปล่า ไม่แน่ใจ อ๋อ double click 2ทีเป็นการปิดนะครับ ในกรณีที่แบบว่าเราไม่อยากจะให้ engram อันไหนเนี่ยไปโผล่ก็สามารถปิดได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นรถอันใหม่มั้ง รู้สึกว่าจะใช้ได้เฉพาะ single player อยู่นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ย ก็อาจจะมีในเซิร์ฟเวอร์ด้วย โอเค คิดว่าวันนี้ผมคงจะพูดละเอียดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเสริมในส่วนของหน้านี้ด้วยดีกว่า ใครที่อยากจะปรับ tame ไดโนเสาร์ไวๆนะครับ ก็มาที่ Taming Speed นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 100 นะครับ จากเดิม 20 สำหรับไอ้ค่าตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งมาเปลี่ยนตอนที่เราไปจับม้ามานะครับ เนื่องจากว่าไอ้ม้าตัวล่าสุดเนี่ยจับยากเหลือเกิน ผมก็เลยขึ้นมาเป็น 100 นะครับ ส่วนการคูณ XP เนี่ยอยู่ที่ 50 อยู่แล้ว โอเค นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็คิดว่า part นี้นะครับผมก็ได้ตอบปัญหาที่หลาย ๆ คนนะครับสงสัยแล้วก็ข้องใจมานานนะครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริง ๆ อยากจะบอกตั้งนานแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันค่อนข้างจะปรับยากนะครับ ก็เลยไม่ได้มาอธิบาย ผมกำลังรอให้ตัวเกม ARK เนี่ยอัปเดต Official ก่อนมันจะได้แบบตั้งง่ายสมบูรณ์นะครับ ผมกลัวว่าคนเอาไปใช้เนี่ยมันจะ bug แล้วก็วันนี้นะครับมันก็มาถึงแล้วก็เลยต้องมาตอบนะครับให้หายข้องใจกันไปเลยสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบ trick ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ ผมจะได้มีอะไรก็มาบอกกันให้รู้ให้ได้เล่นกันนะครับ งั้นเอาเป็นว่าไง part นี้ก็เดี๋ยวเราลากันไปก่อนดีกว่านะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับเกม ARK ครับ สวัสดีครับ